นะครับครับผมทุกคนเราพาไปดูอีกหนึ่งคันนี่ไม่ใช่คันนั้นเป็นคันแรกถูกไหมพี่
ร้านก็ ทุนประกันครับ
คันนี้ไม่ใช่คันแรกครับคันนี้เนี่ยน่าจะเป็นคันที่
ดีได้คืนมา
เยอะ
3แล้วล่ะ
ครับผม
สำหรับ Lamborghini Urus นะครับ
ครับผม
หลายคนจะถามว่าพี่ใหญ่ซ่อมได้จริงไหมพี่ใหญ่ทำให้ดูครับ
ครับผมนี่เลยเพื่อน
แล้วก็นี่เลยครับ
กันทั้งนั้นแหละ
จำได้ไหมครับพระเอกของเรา
คันนี้ที่ไปฟาดเสาไฟมาถูกไหมพี่
อันชั้นหนึ่งนะ
ใช่ครับคันนี้เนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือพี่ใหญ่เจองานแทรกเยอะมากแต่ลูกค้าบอกว่าขอรอพี่ใหญ่
ครับพี่ ครับผม
พี่ใหญ่ก็ทำให้ดูครับว่า
อันนี้คือเสร็จแล้วถูกไหมพี่ใหญ่คันนี้
ตอนนี้เหลือแค่ทำสีกับประกอบก็จบแล้วครับ
ครับผมมาทุกคนเรามาดูภายในนิดนึง
เธอผงนัวอย่าใส่หลายเด้อล้นมัน
นี่นะครับ
ถ้าเกิดใครจำได้นะ
ตรงนี้หายหมดนะครับ
ผมล้นมาแล้ว
คอนโซลนี่คือยับหมดนะ
ยับหมดนะครับพี่ใหญ่ทำกลับมาหมดแล้วนะครับ
ผมจำได้ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาเนี่ยนี่คือแบบเละเลยถูกไหมพี่เละหมดเลย
ฝั่งขวาครับหายหมด หายหมดเลยครับใช่ครับ
ทุกคนเดี๋ยวผมขอดูด้านหน้า
นี่นะครับ
โอ้ยตามไปเบิ่งไปมันสิลืมได้นาย
ฝาโปรงเพื่อนตรงนี้คือ
ตอนนี้เขาลืมหมดแล้วครับ
จะใส่หยังเนี่ย
มาเต็มแล้วนะเพื่อนไฟหน้าก็คือมาหมดแล้วเป็นโครงรถแล้วถูกไหมพี่ตอนนี้
ใช่ครับเดี๋ยวพี่ใหญ่เปิดให้ดูครับเดี๋ยวเรามาดูกันนี่นะครับขั้นตอนการทำงานของวิสิตตลาดแล้วนะครับพวกตะเข็บนะครับเราทำกับโรงงานเดิมหมดนะครับ
จีบกพริก ไม่ต้องไปซื้อมะขามเปียกมา จะได้
ทุกอย่างเหมือนโรงงานเดิมหมด
กลมกล่อม
ครับผม
ซึ่งบอกก็เลยว่าคุณไปซ่อมอู่อื่นซ่อมยังไงอ่ะก็ไม่เหมือนเดิม
ครับผม
ส่วนเม็ดพวกนี้พี่ใหญ่จริงนะครับ
ครับผม
ตามที่พี่ใหญ่เคยรีวิวนะครับทางของเราเนี่ยใช้เครื่องมือคาโอนะครับ
ครับพี่
เราไม่ใช้เครื่องมือจีน
ครับผม
เฉพาะเครื่องยิงรีเวทตัวยิงย้ำอย่างเงี้ย400,000 บาทนะครับ
ไอตัวยิงอย่างเงี้ยเหรอพี่
ใช่ครับ400,000 บาทเฉพาะตัวย้ำนะครับ
มากถูกมาก
เป็นมาตรฐานโรงงานครับ
ครับพี่คันนี้ให้เดี๋ยวพ่นสีเลยพี่เนาะ
คันนี้เหลือแค่พ่นสีอย่างเดียวครับ
พ่นสีผมถามเรื่องสีนิดนึงคันนี้มันเป็นสีพิเศษถูกไหมพี่
คันนี้ไม่สีพิเศษเป็นสีด้านครับ
แล้วเราจะทำยังไงพี่
ซึ่งสีด้านเนี่ยมันอยู่ที่การผสมของช่างแล้วก็ช่างซึ่งช่างของวิสิตตลาดเราเนี่ยเป็นช่างเฉพาะทาง
ครับพี่
แล้วก็ได้ผ่านการอบรมมาฉะนั้นเนี่ยเรื่องสีไม่ต้องห่วงเลยครับสีด้านเป็นเรื่องง่ายมากครับ
อืม เป็นตะเพ็ดแท้อ้าย
ครับผมให้ดูสีนิดนึงนะเพื่อนคันนี้
นี่นะครับ
สีเดิมรถเขาเป็นสีเทาตัวพิเศษนะ
ใช่อีกวะนี่
ได้ครับ
แต่ว่าพี่ใหญ่ก็สามารถทำได้
ชิมก่อนนะ
ที่มัน
ถูกไหมพี่
สบายมากครับสบายมาก
ชิม
ครับผมอยากให้พี่ใหญ่ฝากอู่วีสิตนิดนึงปกติทำอะไรบ้างพี่ที่
จีบกพริกไหม อืม
ปกติวิสิตตลาดทำทุกอย่างเกี่ยวกับรถนะครับไม่ว่าชนหนักชนเบาทำสีหรือว่าใครอยากจะใส่ชุดแต่งอะไรก็ตาม
ยังล่ะคือบ่มีรสอีหยังอ่ะเลยชิมเบิ่งนำปะ เปรี้ยว
วีสิตตลาดเราจัดการได้หมดและที่สำคัญที่สุดก็คือคุณมีปัญหากับประกันภัยพี่ใหญ่จัดการให้คุณได้
นั่นแหละ ขาดยัง กินข้าวค่ะ ว่า
ครับผม
จ่ายช้าจ่ายยากไม่จ่ายเลยยังไงรู้จักพี่ใหญ่ผมมีคำตอบครับ
ไม่ยังล่ะ เผ็ดเผ็ด
ได้เลยถ้าเกิดคลิปหน้าคันนี้อัปเดตเสร็จยังไงเราไป test กันนะพี่ใหญ่
ไม่ยังอู้คนน่ะ
ได้คันนี้ไม่มีอะไรครับตอนนี้เหลือแค่
กระดาษดี
ทำสีกับประกอบก็จบแล้วครับ
หากินยา
ก็คือเครื่องมันสมบูรณ์หมดแล้วถูกไหมพี่ใหญ่
ทุกอย่างไม่มีอะไรครับคือบอกได้เลยว่าจุดที่ยากที่สุดของโครงสร้างตัวถังจบ
ยังพูดล่ะ
ครับผม
มากินข้าว
แล้วครับ
ครับผมได้เลยพี่ใหญ่วันนี้ผมขอบคุณมากนะครับ
ก่อนล้างมือกินข้าวบอกน้องเดี๋ยวกินข้าวก่อน
ได้ครับ
ครับ นี่นะเพื่อนวันนี้เราก็มาบุกกันที่อู่วีสิตกาลาดนะนี่เลยวันนี้ก็พามาดูนี่เลยเพื่อน
บอกน้อง นี่ไงจะเสร็จแล้วตำส้มตำเนี่ย
Lamborghini Urus 30 ล้านจากประเทศเพื่อนบ้านนะคันนี้ก็คว่ำมานะ
เดี๋ยว เอานี้ใส่ถ้วยเดิมไหม
เอาเป็นว่าถ้าเกิดคันนี้
ฮะ ถ้วยเดิมนี่
ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวอัปเดตเพิ่มเติมสำหรับใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมบ๊ายบาย
ไปข้างๆมันแหละ สีดำหุง
แล้วตำหุ่งโดดมันแซ่บเลยเนาะ ไปร้านค้าไม่ถึง 2 นาที ตำคลุกคลุกคลุกเสร็จอะ โอ้ เอาเทใส่จานเก่าตา วางนั่นแหละ เดี๋ยวเก็บกินข้าวก่อน เออ ลมบุบลงก่อน บับ เฮ้ย แซ่บละตำหุ่งอีกมื้อนี้ อันนี้จิ้ม